จัดเจนไปเด่นบุญปัดเป็ดหมูตามจันกับตัวควักยาวแกรส แล้วก็ปักกะหน้าพี่น้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้องวัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศเหมือนเดิมพี่น้องทักเมนูลาววัตถุดิบบ่าวทิศเกลือได้เลยมาเลย หมูตามจันพี่น้อง อ่าเราปัดเป็ดกันกันลาวพี่น้องตัวควักยาวแล้วแกรสตำบ่อยๆแล้วพี่น้อง นี่เกลืองพี่น้องเออเดี๋ยวก็ใจใจจิ้มกันพี่น้องกะหน้ากะหน้าพี่น้องหอยนัดลาวจัดเจนเด่นบุญละ วันเตียงเตียงนักเมนูไว้รับได้พี่น้องมันมาดิบ อ่ะเราใส่น้ำมันกันเลยพี่น้อง อ่ะ น้ำมันคิดพอเจียวไว้นี่ก่อน อืม เตรียมไปพี่น้อง อ่ะ เจียวหมูก่อน ผัดเป็ดก็มาดิดหมูตรง รามรามพี่น้องน่ากินอย่าหมูป่องๆพี่น้อง ที่ทำผัดเป็ดพี่น้อง อ่ะเราก็ใส่หมู เหลือเนื้อข้าวลงไปก่อนพี่น้องข้าวข้าวลงไปก่อน เจียวก่อน อ่า ผัดแล้วพี่น้องเออ เหลือเนื้อข้าวลงไปก่อนพี่น้องเป็นไงพี่น้อง อันนี้กันนะ อืม เนื้อแดงนี่กว่าได้ตีลังเนาะ ตัดเนื้อข้าวเองก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะใส่เนื้อแดงตามลังพี่น้องตัวเดียว เดี๋ยวโรดเดี๋ยวปัดก่อนพี่น้องเออ ปัด ปัดเจียวเดียวเลย เอาไปน้องเดี๋ยวรอกเดี๋ยวเรา ไปน้องเตียนเรามาได้หมูแดงตามมันไปเลยไปน้อง เนี่ยหมูข้าวร่ำแล้วไปน้องเตียนอ่า ใส่หมูแดงปัดให้ทุกคนไปน้อง ปัดไอ้อันนั้นไอ้ร่ำเตียนปัดให้ทุกคนไปน้อง เดี๋ยวก็ได้เครื่องที่ลังต่อเดียว นะเนี่ยเป็นเนี่ยไปน้องหอยนัดเลยจัดเจนเป็นบุญหลาวว่าเตียงทักเมนูหลาวไปน้องเออ อ่า โรยนัดไปน้องเออ อืม เอาไปน้องสักเดียวหลาว อันนะปัดหมูเป็นเนี่ยไปน้อง โรยนัดและ ได้ได้แรงงกเลยไปน้องเรามาใส่เครื่องกันเลยไปน้องเตียนฮะ เนี่ยปัดเป็ดไปน้อง อ่า เดี๋ยวหยดน้ำน้อยๆไปน้อง หยดน้ำน้อยๆไปน้องเอออืม อืม ได้แรงไปน้อง ให้พี่น้องรับชมอย่างมีความสุขกินข้าวได้นอนเล็บไปเป็นกิบบาริสเลยพี่น้องเออได้งกแล้ว ปัดไอเองนะคิดพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวก็มาใส่นี่ปัดเองนะคิดก่อนไปน้องเดี๋ยวก็มาใส่ปัก ใส่ปัก อะไร คะน้าแล้วก็แกรสแล้วก็ตัวฟักยาวพี่น้อง อ่ะ พี่น้องเดี๋ยวเรามาได้เครื่องปรุงกันเลยพี่น้องอ่า ได้เครื่องปรุงกันเลยพี่น้อง อ่า เกลือน้ำตาลแป้งหวานรสดีพี่น้อง แล้วก็มาได้พักกันเลยพี่น้อง ตัวแกรสลงไปเลยพี่น้องเอออ่า ขนาดนี้ตีลังนะ เดี๋ยวจะปักขนาดนี้จะตีลังพี่น้องแต่ก่อนปรุงเลยเอาพี่น้อง ปัดอะไรเนี่ยทุกคนพี่น้อง อ่าโรยนัดเลยพี่น้องปัดเป็ดหมูตามจันกับตัวแกรสแล้วปักขนาพี่น้องเออ จะหยดน้ำตะกิดพี่น้อง อ่า อืม
พัดแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ด้วยนะ
สวยเอาได้ไปเลย
ใส่ไปเลย
มันจะมันมันจะมันนั่น
ล้างแล้วล้างหมดแล้ว
หลังร้านแล้วนะพี่น้องนะอืม อืม เนี่ยปั้นเลยพี่น้องเออ อ่าโรยพี่น้องเดี๋ยวโรยเดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องการตอนทุกตายหมดได้เบรกกุดกันเลยพี่น้อง อ่ะโรยพี่น้องเออจัดเจนไปเล่นบุญเลยพี่น้องเออ สุดเลยพี่น้องเออเตียนโรตักเดียวต่อเดียวรอกเดียว
หอมเลยนะ
อ้อมเดี๋ยวไปกินกันเลยเดี๋ยวรอกเดียว จัดเจนไปเล่นบุญปัดเป็ดหมูตามจันกับตัวควักยาวแกรส แล้วก็ปักกะหน้าพี่น้องเออเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้องเอาพี่น้อง ฮ่าจัดเลยกันเรามากินกันเลยพี่น้องนัดลาพี่น้องปัดเป็ด อืมปัดเป็ดหมูตามจันแกรสปักกะหน้าพี่น้องเออตัวควักยาว มาแต่พี่น้องกินกันเลยพี่น้อง นี่ปักนอกเบาทิศ อืม จอกกันเดียวกันไหมเนาะ กระดูกเดียวกันไหมเนาะปักนอกเบาทิศเนี่ย เกลือ ก็ตัวมาเลยฮะ ปักวันนี้แค่นี้ไหมเนาะ เราไปตำกินเลยพี่น้องเมนูนี้อร่อยกันพี่น้องจุดกันพี่น้อง จัด อ๋อ เยี่ยม ร้อนๆเลยพี่น้องสด อืมแล้วก็มา เอาไปลองไปทำกินเลยนะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแม่งขอพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวทิศตลอดเดี๋ยวมาพี่น้อง ว่ากดไลค์กดแชร์ไปด้วยกันมั้งนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปพี่น้องและคลิปหน้าบ่าวทิศอาเมนูได้มากว่าปีกว่าน้องหลาวพี่น้องรับชมนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันไม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้องจัดเจนไปเด่นปูนพี่น้อง